อมตะธรรมพุทธพรหมปัญโญ
สถานอมตะธรรมพุทธพรหมปัญโญอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะ
ครับ
ไม่ได้เป็นสาขาของวัดหนึ่งวัดใดไม่ได้เป็นสาขาของที่ไหน ก็สร้างมาด้วยศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ศรัทธาในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ไหนๆก็พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้เป็นสาขาใครพระอาจารย์ทำไมถึงทำได้ขนาดนี้ครับว่าทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่แบบหมดหัวใจอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมถามเองสดๆเลยครับ
ทำไมถึงสร้างได้ขนาดนี้ใช่ไหมไอ้ไอเนี้ยเคยบอกพระหลายรูปไปแล้ว
ครับผม
บางวัดนะพระเพื่อนกันนะคุณปุ้มเลิกคบกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราสร้างเราสร้างเราสร้างเราทำเราเผยแพร่เราเปิดทั้งมูลนิธิช่วยโรงพยาบาลช่วยโรงเรียนช่วยอะไรคราวนี้เห็นเราทำได้แล้วก็โกรธโกรธก็พานไม่คุยด้วยพระอาจารย์บอกว่ายังไงอาจารย์เบญจำได้ไหม
ครับ ครับ
ถ้าเงินทุกบาททุกสตางค์ของญาติโยมอะนะที่เขามาทำบุญระวังเตะขากล้องที่เขามาทำบุญเนี่ยนะ
ครับพระอาจารย์
กฐินที่ผ้าป่าที่แล้วเรารีบไปสร้างตามวัตถุประสงค์นะเสร็จทุกที่ไหม
เสร็จทุกที่แน่นอนครับ
เสร็จทุกที่ไม่ใช่ว่ากฐินมาเคยเจอนะพระที่รู้จักกันที่พระอาจารย์เคยไปช่วยงาน
ครับ
กฐินมาเอาให้ผู้หญิงไปลงทุน
อืม
พระป่ามาจำได้ไหมเอาให้ผู้หญิงไปลงทุนเสร็จแล้วก็ไปนอนอยู่บ้านผู้หญิงอยู่ที่เชียงราย
จำได้ครับ ที่เออ